รัฐบาลรอรับได้เลยคุณแม่ นะสวัสดีคุณแม่นะครับสวัสดีคุณกัญญารัตน์ มาครับ สองพฤษภาสองห้าหกหกครับสวัสดีคุณสิริมา คุณอ้อมอ่าคุณอ้อมใจนะครับคุณ อ่าคุณอมรสวัสดีครับ บ่เจอกันนานเลยเนาะครับผมแมนอยู่ อ่ะช่วยกันแชร์หน่อยนานๆทีเจอกันนะครับจะได้ อ่าผมจะได้มีกำลังใจนะในการไลฟ์สดเนาะอ่ามีกำลังใจโอ้ยมีคนถ่ายอยู่ตัว นะจะได้รู้ว่ามีคนรอ นะครับจะได้รู้ว่ามีคนรอรับแนวทางรัฐบาลจากผมอยู่ เนาะ อ่ามาหรือยังเอ่ย สวัสดีคุณสายใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขตัวฟันกันก่อนนะครับนะเลขตัวฟันอยู่ในนี้รวมถึงเลขชุดตัวเจาะอยู่ในนี้ท่านใด อ่าท่านใดนะครับต้องการรับแนวทางสายด่วนรัฐบาล งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับสายด่วนรัฐบาลสองพฤษภาจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน จิ้มตอนนี้ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมกับได้รับเลขสายด่วนรัฐบาลด้วย เนาะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเข้าไปรอเลยนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้จิ้มลิงก์นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา เดี๋ยวเราจะดูเลขตัวฟันไปก่อน เจอแล้วค่ะ ใช่ไหม อ่าสวัสดีคุณวิภาดานะครับ อ่าคุณจันเพนสวัสดีจ้าคุณเอกราชรอครับรอ เอาจริงๆนะเข้ากลุ่มฟรีครับแล้วก็ใครที่รอสายด่วนรัฐบาลงวดนี้มีแน่นอนงวดก่อนไม่มี นะงวดก่อนไม่มีครับเสียดายอยู่แอบเสียดายอยู่ นะ อ่า มาครับสำหรับ อ่าสำหรับเลขตัวฟันเอาตัวฟันไปดูก่อนเนาะ เรียกน้ำย่อยนะครับ น้ำย่อยอีหลีบบุ อ่ะ นะครับสำหรับรัฐบาลงวดนี้ ฟัน ตัวฟันพร้อมกับตัวเจาะนะครับตัวฟันพร้อมกับตัวเจาะท่านใดที่เข้ามาดูไลฟ์สดรอบนี้แล้วจะได้ทั้งตัวฟันแล้วกับอ่าแล้วได้อ่าตัวเจาะไปด้วยเนาะ อ่าเลขตัวฟันนะครับรัฐบาลงวดนี้ ฟัน เจ็ดนะครับ รัฐบาลงวดนี้ฟันเจ็ดนะครับนะรัฐบาลงวดนี้ฟันเจ็ดท่านใดที่เห็นเลขเจ็ดแล้วเปิดหนีไป นะท่านใดที่เห็นเลขเจ็ดแล้วเปิดหนีไปนะครับพลาดแน่นอนนะจะพลาดแน่นอนก็คือจะพลาดเลข ตัวเจาะของเลขเจ็ด ท่านใดที่ชอบเลขเจ็ดพิมพ์เจ็ดขึ้นมาให้ผมหน่อย รัฐบาลงวดนี้ใครชอบเลขเจ็ดพิมพ์เลขเจ็ดขึ้นมาให้ผมหน่อย หาแนวร่วมครับหาแนวร่วม รัฐบาลงวดนี้ใครชอบเลขเจ็ดพิมพ์เจ็ดขึ้นมาให้ผมหน่อย นะ อ่าขอคนละหนึ่งครั้งแล้วกันพิมพ์เลขเจ็ดขึ้นมาครับ ท่านใดยังสนใจสั่งสบู่ยังสั่งได้นะสบู่มิ้นคอลลาเจนนะครับ สบู่มิ้นคอลลาเจนนะครับสั่งได้สั่งได้ สบู่มิ้นคอลลาเจนก้อนสามเก้าครับมีปลายทางแล้วก็มีโอนด้วย อ่ะทุกคนชอบเจ็ดอะไรครับพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยเร็ว ใครชอบเลขเจ็ดพิมพ์เจ็ดนะครับ ใครมีเลขในใจ เออเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดห้าพิมพ์ขึ้นมานะครับ สวัสดีคุณประสงค์ครับ สวัสดีแชร์แล้วขอสายด่วนนะครับอาจิ้มลิงก์ด้านล่างเล่นไว้แล้วเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ค่ะ เอาจริงๆนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้รัฐบาล นะตอนนี้รัฐบาลนะครับรัฐบาลของเรามาอ่าเลขเจ็ดมาสามงวดต่อเนื่องแล้ว นะ อ่า ถ้านับปีนี้นะครับถ้านับปีนี้เลขเจ็ดไหล ไหลยาวๆนะครับเลขเจ็ดโผล่มาสี่สี่สี่งวดแล้ว นะครับ อ่ะสำหรับชุด อ่ะสำหรับตัวเจาะนะครับตัวแรกเอาไปเลย ตัวเจาะตัวแรกเอาไปเลยครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะอันนี้มันบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วครับ ตัวเจาะตัวแรกนะครับเจ็ด ตัวเจาะตัวแรกเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ ชอบเลขเจ็ดสามค่ะ อ่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ สวัสดีคุณธนพรนะครับเข้ามาครับ รอรับสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ทันแนวทางอ่าแจ้งได้ทุกเมื่อครับ อ่าสองเจ็ดห้าใบเลยอุ้ยนะครับ เลขเจ็ดค่อนข้างมาแรงนะ ผมว่าเลขดังไม่ไปไหนหรอกครับจะอยู่ในเลขเจ็ดนี่แหละ นะอ่ะต่อไปครับต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยสำหรับรัฐบาลวันนี้ สำหรับรัฐบาลวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆครับ อ่า ตามนี้จ้ะ เห็นไหม เห็นไหมครับ รัฐบาลนะครับแนวทางรัฐบาลประจำงวดวันที่ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลสองพฤษภาคมสองห้าหกหกครับ ฟันเจ็ดนะครับฟันเจ็ดเจาะด้วยเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ ฟันเจ็ดเจาะเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ ท่านใดรอรับแนวทางสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนไม่ทันอะไรตรงไหนแจ้งลิงก์ด้านล่างได้ นะ มาไปครับมาไป ไม่ทันบอกได้นะก่อนที่ผมจะลงไลฟ์สดนะครับยังบอกอ่ายังถามผมได้เรื่อยๆ โชคดีทุกคนนะครับนะต้องการรับแนวทางชุดเด็ดๆจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนครับ ขอให้ปังขอให้ปัง สวัสดีคุณเหมยฟ้าครับ นะขอให้มาตรงๆเจ็ดแปดนะครับ ขอให้มาค่ะเจ็ดห้าเจ็ดแปดคืออ่าคือถ้าไม่ชอบ ผมไม่ให้นะหลักๆเลยนะครับนะตัวผมต้องชอบก่อนนะครับ อ่าเจ็ดห้าเจ็ดแปดอัดแทแน่นอนพี่น้องนะครับนะตามได้ตามนะ ยกนานปวดแขนเลยจ้าใช่ครับ นะแต่เมื่อกี้ยกแป๊บเดียว นะกลัวปวดแขน <laughs> โชคดีครับโชคดีนะก่อนจากกันก็ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างให้หน่อยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเนาะ โชคดีทุกคนนะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับไม่ทันค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับนะรัฐบาลงวดนี้ฟันเจ็ดนะครับเจาะด้วยเจ็ดห้าเจ็ดแปด ฟันเจ็ดเจาะเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ นะ ตามนั้นครับ สามตัวรัฐบาลน่าจะวันที่ยี่สิบเก้า นะครับน่าจะวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ เจอกันครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่าง กดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะครับนะจะ เดี๋ยวจะได้เจอกับแนวทางแบบนี้เด็ดๆปังๆแบบนี้ในทุกๆมือจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะครับ โชคดีทุกคนครับโชคดีทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วเนาะนะครับโชคดีครับ ไปแล้วจ้ะ